สวัสดีจ้า มาพ้อกับน้องหญิงอีกแล้วเด้อมื้อนี้น้องหญิงสิพามากินผัดหมี่ซั่วจ้ะพี่น้อง มาแซ่บนำกันเด้อจ้ะ หน้าตาสีสันสดใสมื้อนี้ มีกินกับผักชีแล้วก็ถั่วงอกเนาะ นาว บีบนาวก่อนเนาะ มา โรยหอมหน่อย นาว ใส่ถั่ว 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 น่ากินมาก นี่ใส่พริกหม่าล่า โรยเข้าไป เพิ่มความเผ็ด เนาะ เส้นมันยาว เมนูง่ายๆ เฮ็ดแซ่บๆ เข้ากันไปเลย อันนี้ ตะเกียบมันลื่น แซ่บ กินกับผักชีจ้ะ ก่อน เข้ากัน หญิงมักบักนาวเปรี้ยวๆ บีบมะนาวใส่อีก นี่ เข้ากัน สูตรไม่ใส่เนื้อ กินต้นหอม หอมส้ม ต้นหอม ต้นหอม ผักชี เอาละพี่น้องกินซ้ำอิ่มจ้ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหญิงนะเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้น้องหญิงไปก่อนเด้อ บ๊ายบายจ้า